สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับผมวันนี้ล่าเรื่องเล่าชุดตำนานศาลเจ้า เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวตามตำนานของ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาแห่งปากน้ำโพกันนะครับ ศาลแห่งนี้มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องของเจ้าแม่หน้าผาซึ่งแต่เดิมนั้นมีชื่อเรียกกันว่าเจ้าแม่ทองสุขหรือเจ้าแม่ลำดวน ส่วนชาวลาวโซ่มักจะเรียกกันว่าเจ้าแม่ทองคำ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่ารูปเดิมของเจ้าแม่นั้นถูกแกะสลักขึ้นจากไม้จันดำซึ่งเชื่อกันว่าเจ้าแม่นั้นท่านชอบกินหมากมากๆแต่ปัจจุบันนี้ได้ปั้นรูปของท่านขึ้นมาใหม่โดยได้เปลี่ยนเครื่องทรงเป็นแบบชาวจีนและรู้จักกันในนามเจ้าแม่หน้าผานั่นเองครับผม ภายในศาลแห่งนี้นอกจากจะมีเจ้าแม่หน้าผาเป็นเทพประธานแล้วก็ยังมีเจ้าพ่อหน้าผาซึ่งสร้างจำลองเจ้าพ่อเทพารักษ์รวมทั้งเทพเจ้าอื่นๆอีกหลายองค์เช่นเจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่สวรรค์และเทพใช้ซิงเอี้ยเป็นต้น ตามตำนานแล้วมีเรื่องเล่าสืบกันมาว่ามีตายายคู่หนึ่งได้ฝันเห็นหญิงชราผมยาวเนื้อตัวเปียกปอนมาบอกว่าตัวเองนั้นได้ลอยน้ำมาจากอยุธยาจนถึงนครสวรรค์รู้สึกหนาวมากขอให้เอาขึ้นจากน้ำที พอถึงรุ่งเช้าตายายจึงได้ไปดูที่ริมแม่น้ำซึ่งมีลักษณะเป็นบริเวณน้ำวนบริเวณนั้นจะมีหน้าผาที่ค่อนข้างสูงชันอยู่ ก็ได้พบเข้ากับไม้จันดำขนาดกว้าง1 ฟุตสูง2 ฟุตแกะเป็นรูปเจ้าแม่ติดอยู่กับซอกหินรวมอยู่กับไม้ที่ถูกแกะเป็นรูปอื่นๆจึงได้อัญเชิญขึ้นมาพร้อมๆกัน และก็ได้สร้างศาลไม้เล็กๆไว้บริเวณริมแม่น้ำ ต่อมาเฒ่าแก่เจ้าของโรงแรมและเจ้าของโรงไม้ขายกระดานได้ฝันไปว่า มีหญิงชราผมยาวมาบอกให้ไปช่วยสร้างศาลให้ท่าน เฒ่าแก่ฝันอยู่อย่างนี้ถึง3 คืนติดๆกันจึงได้ไปบอกกับนายฮุงเคียมให้ช่วยออกตามหาเจ้าแม่ และเมื่อได้เดินทางเลียบตามแม่น้ำขึ้นมาทางเหนือ มาถึงบริเวณหน้าผาก็ได้พบกับศาลไม้เล็กๆนั้น จึงได้ขอที่ดินจากชาวบ้านแถวๆนั้นสร้างเป็นศาลให้ท่าน หลังจากนั้นก็มีการบูรณะเรื่อยๆมาจนกลายเป็นศาลใหญ่เช่นในปัจจุบันนี้ ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์และเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือกันมากครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผาแห่งปากน้ำโพ นครสวรรค์ครับผม